Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับฝากติดตามช่อง FCTP Family นั่นแหละครับจะนำภาพหรือนำคลิปไปรีรันนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหนะฮะจะต้องพูดแล้วนะครับก็คือ เกาหลีครับ เกาหลีนี่ก็คือเกาหลีใต้นะครับ เริ่มที่จะออกลายแล้วครับประเทศนี้ แปลกๆนะครับ ประเทศนี้แปลกๆนะ เขาเดินพลาดเขามีอัตราสูง เขาหยิ่งผยองเขาคิดว่าประเทศเขาเนี่ยที่เล็กๆเนี่ย พื้นที่เล็กๆเนี่ย คือเขาจะ เล่นงานประเทศไทย เขาคิดว่าเขาใหญ่เขาไม่สนใจประเทศไทย แล้วเขาเดินเกมพลาด แรกๆเขาก็ ก็ยิ้มยิ้มย่องโอ้ไทยเหรอมีอะไรเหรอประเทศยากจน ตอนนี้ยังดูถูกว่าประเทศยากจน แล้วยังนำภาพที่คนไทยเจอน้ำท่วมเอาไปดูถูกเหยียดหยามครับ คือกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยที่ประเทศไทยแบนเขาเนี่ย มีแต่ขยิมยิ้มย่องว่าไม่มีผลอะไร ตอนนี้สะเทือนซาง และ ความโอหังของเกาหลีนะครับ กำลังทำให้ชาติอื่นๆเริ่มทำตาม แบบที่เขาเคยไปเจอเหมือนคนไทยเจอเนี่ยนะฮะ ดูซิว่าประเทศเกาหลีเขาจะเดินไปถึงไหน ส่วนเกาหลีมีเรื่องมากมายครับ ก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับดารา แน็กชารีกับกามินนะเรียกว่าเป็นมหากาพย์แห่งความรัก มีปัญหาหลายรอบ เรื่องนี้เองนะครับเนื่องจากพวกเราไม่ใช่ไม่ใช่ติ่งเกาหลีแล้วก็ไม่ใช่ติ่งนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่ฝ่ายไทยเนี่ยก็เป็นดารา ผู้ชาย ส่วนส่วนฝ่ายหญิงก็เป็นเกาหลีกรณีล่าสุดนะครับ กลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องจนได้ครับก็คือ ฝ่ายหญิงกลับประเทศไปอีกครั้งหนึ่ง คือหมายความว่าฝ่ายหญิงกลับประเทศไปเมื่อไหร่ก็จะมีปัญหาเมื่อนั้นละหองระแหง <laughs> ดังนั้นพวกเราก็ไม่อยากไปเกี่ยวข้องนะครับหมายความว่าเดี๋ยวไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มาดีกันอีกก็เป็นหมาหัวเน่าได้ นะครับดังนั้นในเรื่องของกามินกับแน็กชาลีก็ปล่อยเรื่องเข้าไป เขาจะเลิกกันจริงหรือไม่อะไรก็แล้วแต่มันเป็นอารมณ์ฮะอารมณ์หนุ่มสาวพอจะไม่พอใจ เพราะว่า ประเทศอยู่ห่างกัน นะให้ผู้หญิงเขาเป็นอิสระบ้างอืมนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนุ่มสาวนะครับบางทีคนไทยเองก็ไปอินมากเกินไป นะครับเราก็ไม่รู้ว่าบั้นปลายของพวกเขานี้จะจบอย่างไรที่มีชื่อเสียงกันไปแล้วนี่นะฮะ นี่ก็คือเรื่องเกาหลีกับไทยอีกไงฮะ ตอนนี้เรียกว่าเกาหลีกับไทยฮะ เกาหลีโดนแบนนะจากไทยตอนแรกก็คงชิวๆมันจะมีค่าอะไรประเทศไทยกระจอกมันคงคิดอย่างนั้นไง ประเทศไทยเอาจริงฮะมันมาจาก ที่มีผีน้อยใช่ไหมฮะผีน้อยคือคนหนีเข้าเมือง กับคนไปเที่ยวเนี่ย สถิติคนเที่ยวเกาหลีเนี่ยไทยมาอันดับหนึ่งในอาเซียนเนี่ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรฮะนโยบายอะไรครับคงคิดว่า คนไทยทั้งหมดที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ไปเที่ยวเกาหลีตีค่าว่าเป็นประเทศด้อยพัฒนาก็คงจะ แอบเข้ามาแล้วก็จะหนีเข้าเมือง หรือเข้าไปเที่ยวแล้วก็หนีเข้าเมืองเลย วิธีการต่างๆถามแม้กระทั่ง ต้นไม้หน้าที่พักเนี่ยมีกี่ต้น ตอบไม่ได้ไล่กลับเลยดังนั้นก็เหมือนกันครับคนที่ยังไปเที่ยวเกาหลีก็มีนะครับ นะก็ปล่อยเข้าไปนะฮะนะแต่ว่าตอนนี้นะครับดูถูกเหยียดหยามไทยเพิ่มเติมนะครับ เกาหลีที่ดีๆก็มีนะฮะ เกาหลีที่ดีก็มีนะฮะดังนั้นเกาหลีเนี่ยก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับ ที่กำลังมีปัญหากับประเทศไทยให้พูดถึง จากรอบบ้านเราเนี่ยก็อย่างที่ทราบกับ มีเกาหลีเพิ่มมาอีกนะครับ ในการปะทะหรือเกี่ยวข้องกับไทยนะฮะคงจะมีความเกลียดชังกันตลอดไป เอาอย่างนี้ก็ได้ครับเกาหลีครับมันมีดีอะไรบ้างครับ ประเทศอุตสาหกรรม แต่พื้นที่ประเทศมีแค่นั้นเขาเป็นเมืองหนาวครับ เขาทำอะไรไม่ได้หรอกครับเขาจะต้องพัฒนาทางอุตสาหกรรมเท่านั้นครับก็ขอให้เขาขายของที่มีอยู่ให้เจริญเจริญแล้วกัน นะครับตอนนี้ก็แค่การแบนไม่ไปเที่ยว หรือพวกสื่อต่างๆพยายามดูถูกเหยียดหยามตอนนี้เราจะได้เห็น ตอนนี้เราจะได้เห็นสันดานนะฮะของคนเกาหลีวิธีการมองประเทศอื่น นะครับจริงๆแล้ว อยากให้เกาหลีมาฟังคำว่าสิ่งต่อไปนี้ เกาหลีกับไทยใครเจ๋งกว่ากันคุณไม่ได้เจ๋งกว่าไทยทุกเรื่อง เสียดายครับที่ทหารไทยไปช่วยรบกับเกาหลีเหนือครับ เสียดายฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะเราทำดีไปแล้วครับ ต่อมาครับเรื่องกีฬาครับวอลเลย์บอลนะฮะวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีครับ สู้ไทยไม่ได้ ไทยอันดับที่สิบสาม สิบสี่ เกาหลีอันดับที่สามสิบกว่า สามสิบหกมั้ง ล่าสุดนะครับกรีฑาเกาหลีครับ ตกกระป๋องฮะ นักกรีฑาไทยวิ่งเร็วกว่าเออนะครับผมนะ มีอะไรอีกอ่ะนะครับเนี่ยความอ่อนด้อยมันเกิดขึ้น ดังนั้นไม่มีประเทศไหนดีที่สุดเลิศที่สุด ไม่มีประเทศไหนดีที่สุดเลิศที่สุด เวลาพูดนี้ให้ดูอนาคตด้วยนะครับผมนะฮะ ดังนั้นถ้าคนไหนทำไม่ดีในประเทศนั้นๆก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์ ผีน้อย คุณก็จัดการไป จัดการไม่ได้ทำไมผีน้อยเพิ่มขึ้นนะ คุณเก่งจริงเนี่ยผีน้อยจะต้องไม่เพิ่ม นั้นเรื่องนี้เรียกว่ามีปัญหากันยาวครับมีปัญหากันยาวครับไทยกับเกาหลีนะครับผมนะฮะตอนนี้การท่องเที่ยว การท่องเที่ยวประเทศไทยระดับโลกแล้วเนี่ยเกาหลีถึงไหนครับ ทำไมเกาหลีจึงขายการท่องเที่ยวไม่ได้แม้จะมีในระดับอื่นนะครับประเทศอื่นก็มาเยอะครับแต่ไทยไม่ไปฮะ นะก็มาวัดกันดูหนึ่งปีเนี่ยระหว่างคนมาเที่ยวไทยกับเที่ยวเกาหลีเนี่ย ประเทศไหนจะมีคนเที่ยวมากกว่ากัน แต่ประเทศไทยเราอยู่ด้วยความเป็นมิตรอยู่ในภาคพื้นนี้ที่ อยู่กันด้วยการทำการเกษตร กสิกรรม ปลูกพืช ทำนาทำสวนทำไร่ มีพื้นที่มากมายประเทศใหญ่กว่าประเทศเกาหลีมหาศาล ดังนั้นอุตสาหกรรมเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ประเทศใหญ่มหาศาลแบบนี้ เป็นประเทศอุตสาหกรรมได้ ก็เป็นในเมืองในนั่นในนี่เกี่ยวข้องกับการส่งออก อ่าบริษัทต่างๆก็อยู่ในจัดไว้เป็น สถานที่ที่เป็นอุตสาหกรรม นะ ไม่เหมือนเกาหลีครับก็มีแค่นั้นน่ะ มีไม่กี่เมืองอ่ะ อยู่เมืองหนาวครับก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อให้ถ้าไม่มีอุตสาหกรรมก็ตาย จะปลูกอะไรก็ไม่ได้ นะฮะ แต่สิ่งที่สิ่งหนึ่งที่เกาหลีไม่มีคือปลูกไม่ได้ก็คือจิตสำนึกที่ดี ชอบดูถูกเหยียดหยาม บ่งบอกว่า ประเทศของเขาเองก็ คงแข่งขัน กับประเทศที่เขาเจริญกว่าไง ก็เลยได้แต่วัตถุแต่ไม่ได้พัฒนาจิตใจไง ตอนนี้นักข่าวมาดูถูกเหยียดหยามล่าสุดนะครับเอาเรื่อง น้ำท่วมของไทยไปเยาะเย้ยไปดูถูก ไปดูถูกครับ นะก็คงอีกยาวนะครับประเทศเกาหลีนะฮะ ใครจะอยากไปเที่ยวอยู่ก็เชิญ คุณมีความสุขในการไปเที่ยวเกาหลีก็เชิญส่วนปัญหาใหญ่ๆตอนนี้ก็คือ เขาก็ดูถูกไทยนะฮะนะฮะ ดังนั้นก็ติดตามดูเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกาหลีส่วนรวมทั้งหมด ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เรื่อง แน็กชาลีกามินเนี่ยฮะก็เป็นปัญหาของ สองคนนะครับก็ไม่อยากให้คนไทยไปใส่ใจได้มากมายครับในเรื่องนี้เรื่องปัญหาส่วนตัวของเขา นะครับเขาจะเลิกจะนั่นจะนี่จะแย่ก็แล้วแต่เขานะครับ มันไม่เกี่ยวกับคนไทยประเทศไทยมันเป็นเรื่องของธุรกิจหนุ่มสาวนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ